นี่ที่โกนหนวดพ่อซื้อมา
ผมเซ็ตให้ อุ้ย เต็มตาเลย
ฮะเข้าตาเหรอ
ไม่แสง
พ่อทำไมใส่แว่นดำแล้วทำไมพ่อเอามาไว้ตรงจมูก
ไม่บางทีถ้าเราใส่เงี้ยมันเล็งไม่ถูกไงแม่
อ๋อ
เราต้องยกตาขึ้นปิดเองทีหลัง
เปิดไฟก่อนมืด
จบ ใส่ข้างบน แม่ที่ใส่หลอดไฟเราใช้ไม้เอาไหม
ฮะ
ที่เอาหลอดไฟไปห้อยเราใช้ไม้ไหม
ใช่ไหมเอา
เออ ไม้ไผ่เอาไหม
ฮะไม่สักเก่าอ่ะ
ไม้ไผ่อะ หรือว่าไม้อย่างอื่นก็ได้เพราะว่าไม่อยากใส่เหล็กกลัวไฟมันลงอ่ะ
อันนี้พ่อกำลังจะทำอะไรต่อ
จะเก็บเหล็กแล้วครับ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาเหล็กไปใส่นู่นไม่ใส่ละกลัวไฟมันลงเก่า
แล้วจะเอาอะไรมาแทน
จะหาไม้มาใส่
อ๋อ หมายถึงว่าที่ห้อยหลอดไฟใช่ไหม
ครับ
ในห้องน้ำตอนแรกว่าจะใช้เหล็ก
ครับเพราะเราจะห้อยหลอดไฟตรงกลางไง
ตอนแรกว่าจะใช้เหล็ก
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเพราะว่ากลัวไฟรั่ว
ใจละ กลัวไฟดูด
ก็จะใช้ไม้เก่าๆแทน
ใช้ไม้เก่าๆหรือว่า
แต่หนูบอกนะไม่เอาไม้ไผ่นะเอาไม้สักเก่าอ่ะ มีเยอะแยะ ที่บ้านหลังนู้นก็มีอยู่
ดูก่อนเนาะ
เพราะว่ามันก็
เดี๋ยวไปหาให้
มันก็จะได้เข้ากันด้วยอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะไปหาให้
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพ่อก็กำลัง เก็บเหล็กเก็บอะไรนะคะด้านนอกนะคะ
เอาไว้ข้างนอกนี่แหละเผื่อได้ใช้ เหล็กที่ใช้ได้แล้วก็เก็บ ใช้ไม่ได้แล้วก็เอาไปขายเป็นเศษเหล็ก
เหล็กพวกนี้คือยังได้ใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชม
ยังใช้ได้อยู่ครับ
คือใช้จนมัน หมดอ่ะคือคิดว่าใช้ไม่ได้แล้วอ่ะเราถึงเอาไปขายนะคะเป็น เศษเหล็กในร้านของเก่านะคะ ค่ะ
อันนี้ใช้ได้ อันนี้ไม่ได้ละ
เอาใส่กระสอบเลยนี่ ดูนะคะเศษเหล็กเล็กๆคุณพ่อก็เอาไปใส่กระสอบนะคะ เก็บอุปกรณ์เครื่องมือ
เลิกงานแล้วครับพ่อเลิกงาน5 โมง
แม่ เราต้องเลิก6 โมงสิ
หวาย
ถ้าลูกน้องเลิก5เจ้าของบ้านเลิก6อ่ะ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะในส่วนของ โครงสร้างนะคะห้องน้ำนะคะที่คุณพ่อทำนะคะ
พอได้ไหม
ออกมานะคะหน้าตามันก็จะประมาณนี้ค่ะ
ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็พรุ่งนี้นะคะเราก็จะเอาแผ่นสังกะสีนะคะมาแปะนะคะ
พ่อไปหาแผ่นสังกะสีมาใส่
ใช่ นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำในส่วนพอแปะสังกะสีนะคะในส่วนของข้างฝาเสร็จเดี๋ยวเราก็มาทำในส่วนของห้องน้ำค่ะ ไม่ใช่มาทำในส่วนของประตูค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะ ตอนแรกท่านผู้ชมเห็นอ่ะมันเห็นเฉพาะแบบชักโครกใช่ไหมก็นึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะว่าห้องน้ำจะเป็นยังไงหน้าตายังไงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือขึ้นโครงสร้างละ นี่ทุกคนก็นึกภาพออกแล้วว่าลักษณะห้องน้ำมันจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ห้องน้ำมันจะกว้างหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเรา ใช้เป็นที่อาบน้ำด้วยอะไรเงี้ยใช้เป็นที่แบบว่าทำธุระอะไรเงี้ยปลดหนักปลดเบาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ นะคะจะประมาณนี้เนาะ ก็โครงสร้างก็ใช้จากเหล็กนะคะเก่านะคะขึ้นสนิม นะคะแบบ 100% นะคะไม่มีส่วนไหนที่เป็นเหล็กใหม่เลยค่ะท่านผู้ชม เนาะ เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของ ต่างๆนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะกวาดนะคะแล้วก็เช็ดถูค่ะทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มงานกันใหม่
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านผู้ชมก็มาดูกันว่า คุณพ่อนะคะจะเอา แผ่นสังกะสีนะคะมาแปะนะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะออกมาจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดู กันในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะกวาดจะถูก่อนเด้อ
เอาสั่งทางมาใส่ย้ายขโมย
ไอ้กล่อง ที่มันเป็นสายกีตาร์เนี่ยมันมาจากไหน
เซฟน่ะก็เอามา นี่อย่างอิ่มกะ โอ้
อ๋อไม้นี่ไปทิ้งเลยใช้ไม่ได้ละ
ตา โอ้ยเอาทิ้งทำไมอะคะ เอาไว้วางไว้บนนั้นรถอะไว้ให้เขาแกะเล่น
เอาไปเลยค่ะเร็วๆค่ะอย่าเล่นไปเร็วๆ ทำดีกับเธอเท่าใด ไม่เคยหันมาเลี้ยวแล
โยนแกะไม่เล่นเลย
โอ้
เกิดมามีกรรม
ใช่เลย
แว่นตานี่ก็ดำเกิน มองไม่เห็น
เขาเก็บไอ้ตัวนี้ เครื่องอะไรเนี่ย
น่าจะดึงแรง
โอ้แต่ปลั๊กอะปลั๊กอันนี้อะมันเอามาใช้กับอะไร
ตัวนี้ต้องไปเสียบนู่นอ่ะ
มันไม่ต้องเสียบก็ได้นะเพราะมันมีปลั๊กตรงนู้นแล้วต้องเดินปลั๊กไปทางนู้นแล้วนะ
เหรอ
มีปลั๊กเสียบอะไร
มาเก็บเลยมา
เพราะว่ามันทำให้ ห้องดูเกะกะ
เก็บเลย มัดไว้เลย เดี๋ยวไว้ใช้งานหมด
อะไร
เชือกมัด มีสายไฟ
ตายละกางเกง ท่านผู้ชมเห็นกางเกงในนะ หนีลูกหนี หนี อัตตาหนี หนีแม่กวาดอยู่เนี่ยเอ้ยหนอ
เริ่มเป็นสัดเป็นส่วนแล้วล่ะแม่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะ เข้าไปในห้องน้ำให้ท่านผู้ชมดูนะ มาเร็วเดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำนี่ท่านผู้ชมดู พอเห็นชัดไหม
ชัดอยู่ครับ
ตรงนี้คือความกว้างของมันนะคะตรงนี้คือ จะเป็นส่วนของฝักบัวนะคะที่เราใช้อาบน้ำนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งค่ะนะคะเราจะเอาโอ่ง มังกรนะคะที่บ้านหลังนู้นมานะคะแล้วก็มาเปิดใส่ค่ะเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บแต่ว่ามันน้ำในโอ่งอ่ะมันก็เอาไว้อาบได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีฝักบัวเสริมเนาะ เนี่ยกว้างมากเลยค่ะในส่วนของอาบน้ำแล้วมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุม ชักโครกนะคะนั่งแบบ ปลอดภัยใช่ไหมพ่อ
ปลอดภัยสิครับ
นะคะท่านผู้ชม สบายค่ะไม่อึดอัดนะคะ นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็จะยิงแผ่นนะคะยิงแผ่น สังกะสีเนาะยิงแผ่นสังกะสีแล้วตรงนี้เราก็จะยิงแผ่นสังกะสีตรงประตูก็จะเป็นประตู เราก็มีประตูโพลีPVC อยู่ไม่ใช่เหรอพ่อสีขาวอะที่บ้านนู้นนะ
พ่อไปใส่ในนู่นแล้ว
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปร้านของเก่าเนาะมันน่าจะมีอยู่เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ เนาะประตูห้องน้ำ โอเคนะคะก็คือในส่วนของพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อก็จะทาสีค่ะนะคะ แล้วก็ เอาสังกะสีมายิงอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าไอ้เหล็กนะคะมันต้องทาสีท่านผู้ชมถ้าไม่ทามัน ก็ดูไม่สวยเนาะแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งก็คือทำให้เหล็กเก่าเป็นเหล็กใหม่ อะไรประมาณนี้ โอเค ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะหลังจากที่คุณพ่อนะคะทำประตูแล้วนะคะแล้วก็ยิงแผ่นสังกะสีด้านข้างแล้วนะคะโอเคติดตามกันคลิป ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องปิดคลิปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะอ่ะพ่อหันกล้องไปทางนู้นั
ขอบคุณคร บ
พ่อหันกล้องหาตัวเอง
ทำยังไง
โอเคค่ะท่านผู้ชมอ่ะพ่อบอกอะไรท่านผู้ชมไหมปิดคลิปเนี่ย
ครับคุณพ่อขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคน ติดตามคุณพ่อนะครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ บรรยากาศด้านนอกนะคะมันก็แห้งแล้วค่ะท่านผู้ชมจากน้ำที่แบบว่าขังๆนะคะมันบางที่ก็แห้งแล้วนะคะแล้วก็ต้นไม้ก็เขียวขจีร่มรื่นมากเลยค่ะบรรยากาศตอนนี้ก็คือเย็นสบายนะคะเงียบสงบนะคะ
ต้นไม้เขียวขจีหญ้าเขียวขจีเลยครับ
ใช่ค่ะนะคะโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะไป
ครับ
เดี๋ยวหนูจะกวาดตรงนี้ต่อค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมดูแลตัวเองด้วย
ทำงานไปแม่ อย่าอู้
ได้เลยค่ะเจ้านาย
ดีมาก เดี๋ยวให้กินข้าว3 มื้อ
ได้เลยค่ะเจ้านาย